มีการโชว์ด้วย มีเวลาว่างชูสองมือด้วยนะจ๊ะ <laughs> มาตัดกะหล่ำนำกันพี่น้อง <laughs> ตัดแล้วก็โยนโยนใส่
เดี๋ยวก็โดนด่าในการโยน
โยนแรงก็ไม่ได้นะจ๊ะ หัวกระทบกระเทือน <laughs> ฮะ
ด่า
เออ <laughs> รถละสามคู่ พอเต็มลังแล้วเขาก็จะเอาไปไว้ พูน จะขนไปโรงงาน พวกผู้ชายก็ตัดแม่หญิงก็จับโยนใส่ตะกร้า ตัดแบบว่องไวมากนะคะทุกคน พอเต็มลังเขาก็สิไปเปลี่ยน คนขับแทรกเตอร์สบายสบายเลย นั่งอยู่เทิงรถซื่อๆ อันมื้อเช้านี่เก็บ ตัดทุกคนแล้วก็ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า อันนี้ใส่ลังไว้จ้ะ แล้วเขาไปแช่ไว้ ขายตอนมันราคาดี แช่ไอ้โกดังเย็นๆ อืม ผัก แทรกเตอร์คันบักใหญ่ นู้นคันของหนิงกำลังไปเอาลังมาอยู่ ถ้าเต็มแล้วก็ไปเอาลังมาเปลี่ยน บรรยากาศบ่ายสอง บ่ายสอง มาแล้ว วันนี้เราก็มาเก็บผักอีกแล้ว เห็นหมีขั้วโลกเหนือไหม หมีขั้วโลกเหนือ
One, two, three, four, five.
เต็มแล้วก็จอดยืน เราก็ยืน ยืน ยืน รถเราก็ไปเอามาไอ้ลังอยู่นะจ๊ะ